แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันที่ 18 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้แอดมินมาช้าหน่อยนะครับ ข้อมูลเพิ่งนำเข้าใหม่นะครับ ล่าสุด โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันพุธที่ 28 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป 53 จังหวัดเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน 37 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง 15 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่เสี่ยงภัยสีแดง 49 จังหวัดรับฝนวันนี้ 28 เมษายน 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โดยในวันนี้นะครับล่าสุดเวลา 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน บริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา และบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดงนะครับ บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง และสิงห์บุรี และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า เตือนฝนทุกภาคนะครับในวันนี้ เตรียมรับมือบริเวณภาคเหนือ จังหวัดลำพูน ลำปาง น่าน กำแพงเพชร ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ส่วนภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้นะครับ และจะทำให้มีลมพัดสอบเข้าหากัน ระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับทำให้ไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะนะครับจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยสำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักในระยะนี้นะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ